มันมีตอนหนึ่งอะทุกคนตลกมากเรื่องตอนมาถ่ายสองห้าหกห้าใช่ไหมคะ มันจะมีแก๊งที่เป็นแบบเซตดอกไม้ something แล้วก็มีพี่ออมใช่ไหมคะ พี่ออมก็สวยมาก แล้วก็น้องแชมสีตาใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นฟอ คือน้องแชมกับสีตาเขาก็จะมีความแบบน่ารักอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ แล้วคือเหมือนพี่ที่กองถ่ายเขาบีบตลกมากวันนั้นหนูรู้สึกแบบ เอ๊ะหนูมาถูกกลุ่มไหมนะอะไรเงี้ย คือทุกคนเขาก็โอเค เดี๋ยวพี่ออมสวยๆเลยนะ สิตาแชมพูยิ้มน่ารักสดใส ฟอร์จูนเท่ไปเลย ฟอร์จูนเท่ไปเลย เอ๊ะ หนูอยู่กลุ่มดอกไม้ <laughs> ฟอร์จูนเท่ไปเลย so <laughs> เราเลยรู้สึกว่า เอ๊ะ ฉันมาทำอะไรที่นี่ <laughs> ก็เลยแบบ อ่ะ โอเค เพราะเหมือนตอนนั้นนะไม่แน่ใจว่าทุกคนแบบ ได้ ได้ดู น่าจะได้ดู เอ็ม วี กันแล้วใช่ไหมคะ ที่มันจะมีฉากหนึ่งที่หนูอะต้องเอา ทุกคนจะต้องสวมมงกุฎดอกไม้ เพราะว่าทำมงกุฎดอกไม้ใช่ไหมคะ ตอนนั้นหนูก็ถามเขาว่า เฮ้ย พี่ หนูใส่หมวกแก๊ป มงกุฎดอกไม้ ให้หนูสวมยังไง อ่ะ สวมทับไปเลย ออกแนวตลกอีกแล้ว <laughs> มันต้องมีอ่ะ อ๋อ โอเค คือเราเป็นความคอนทราสต์ในคลิปใน เอ็ม วี ก็ ก็ได้ <laughs> แล้วเหมือนแบบตอนซันเซคาวาอี้ใช่ไหม ตอนชุดเล่นน้ำอ่ะ <laughs> คือหนูก็จะได้เป็น feel แบบผ้าโพก feel แบบยังโอมใช่ไหม คือตอนแรกอ่ะหนูก็มีความรู้สึกว่า เอ้ย ทุกคนแบบน่ารักมาก แต่ทำไมของเราแบบดูเท่คนเดียว แต่สรุปสุดท้ายหนูรู้สึกว่าหนูชอบชุดนั้นมากอ่ะ มันดูแบบเป็น character ของหนูดีอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าทุกคนน่าจะได้ชิมความหลากหลายทางกายภาพของน้องฟอ <laughs> ละกัน ถือว่าครบรสละกัน